สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้เรามีรายละเอียดของโหมด Guild War มาแล้วนะครับ หรือว่าเป็นโหมดใหม่เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ ที่จะเข้ามาใน patch ถัดไปนะครับ ก็คืออีเวนต์ที่ชื่อว่า Clash Front นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวของระบบเนี้ยมีอะไรบ้าง มันจะหน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับ ตอนนี้เขามีข้อมูลออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอฝากร้านเติมเกมสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าคิดจะเติมเกมเราก็ต้องร้านนี้เลยครับ YADA Game Center ครับ ครบจบทุกการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม AFK Journey ที่คุณสามารถเติมได้ทุกแพ็ค หรือว่าจะเติมเพื่อเปิดหากาชาจีบีสวยๆใน TFT ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ก็มีเกมอื่นให้เลือกเติมอีกมากมาย ลองทักไปสอบถามที่เพจ YADA Game Center หรือไลน์แอด YADA Game Center ได้เลย รับรองว่าถูกกว่าเติมเองปลอดภัย 100%แน่นอน ถ้ามีโอกาสได้ใช้บริการก็ฝากบอกว่ามาจากช่อง Mystery ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นโหมด Guild War นะครับ ก็เป็นชื่อโหมดว่า Clash Front นะ มาดูดิว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะ Dear Magister Guild Clash Front Requirement ตรงนี้ Clash Front Event consists of 4 game. Each game will have 4 guild match within the same district based on specific criteria. ก็คือจะมีทั้งหมด 4 เกม 4 เกมก็คือจะเป็น 4 guild Each game will have 4 guild แต่ละเกมก็คือจะมี 4 กิลด์ก็คือแบบ 1 เกมที่ 1 ก็คือ 4 กิลด์ After each game, guild member will earn reward based on the individual performance and the guild's ranking. Guild will be promoted, demoted, or remain in the accordingly at the end of all four game, and an extra reward will be given based on the guild's final tier. ก็คือเหมือนมาไต่อันดับกิลด์กันเลยไต่อันดับกิลด์ในโหมดนี้ แต่ต้องดูว่ามันตั้งบ้านอะไรกันยังไง Each Clash Front game has three stage จะมี 3 เฟส มี preparation มี deployment แล้วก็ battle. Guild leader or vice leader can appoint members as the guild vanguard. Vanguard can deploy up to 5 group of hero which can be selected for vanguard skirmish when fighting to capture a grid. Capture a grid นะ ก็คือแบบมันจะเป็น grid แล้วก็ capture grid ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ Other member can deploy T group from participate only in free for all battle โอเค ก็คือรองกิลหรือว่าหัวกิลเนี่ยสามารถเลือกคนในกิลให้เป็น vanguard ได้ ซึ่งคนที่เป็นยศ vanguard เนี่ย จะสามารถส่งไปได้5ทีม ส่งทีมไปได้ 5 ทีม แล้วก็คนที่เป็น Vanguard เนี่ยคือเหมือนรบในสนามรบหลัก คือตอนนี้มันเหมือนเขาจะแบ่งเป็นสนามรบหลักกับสนามรบรอง ซึ่งสนามรบหลักเนี่ยก็คือจะเป็นที่คุณทีมที่เป็น Vanguard เนี่ยต้องไป capture grid ให้ได้ แล้วก็จะมีสนามรบรองที่จะเป็น free for all battle ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบคนหลาย ๆ คนในกิลด์ที่แบบที่ไม่ได้เป็น Vanguard เนี่ยก็คือจะไปสู้กันที่สนามนี้ ก็คือคนตรงเนี้ยที่เป็น member ทั่วไปเนี่ยจะส่งได้ 3 ทีม แล้วก็ during the deployment stage participating guild member can deploy the group อ๋อ ก็คือมันจะเป็นแบบ prep ก่อนแล้วก็ deploy เขาบอกว่าหลังจากที่ผ่านจาก deployment stage แล้วเนี่ย ก็ คนในกิลด์ที่เข้าร่วมเนี่ย จะสามารถ can deploy the group of hero on grid ก็จะส่งฮีโร่ลงไปใน grid ได้ adjacent to the base. If group from different guilds are deployed on the same grid, they will engage in battle in the next stage. Guild leader and vice leader can assign a vanguard group for vanguard skirmish battle during stage. ก็คือระหว่าง deployment stage ใช่ปะก็คือ participant guild ก็คือจะใส่กรุ๊ปลง จะสามารถส่งทีมตัวเองลงไปในเหมือนทีมกันฐานป่ะอันเนี้ยผมว่า deployment อ่ะ มันคือทีมแบบเหมือนเรามีบ้านเนี่ยเขาบอกว่ามี base ใช่ป่ะ the base grid adjacent to the base ก็คือเหมือนมีบ้านกิลแล้วเราก็แบบอ่ะระหว่างช่วง deployment เนี่ยก็คือเราสามารถส่งทีมไปกันบ้านกันบ้านใน grid ต่างๆได้ แล้วก็ข้อ 5 The battle stage has two phases: Vanguard Skirmish and Free for All. Winning the Vanguard Skirmish grant extra occupation points and while winning the Free for All battle give occupation points based on the Battle stage พอมาเข้า Battle Stage ปุ๊บ มันจะมี2 phase ก็คือ Vanguard Skirmish แล้วก็ Free for All อ่ะก็อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมี 2 สนามรบ สนามรบที่เป็น Vanguard กับสนามรบที่เป็น Free for All Winning the Vanguard Skirmish เนี่ย ถ้าเรา win ในสนามรบแรกเนี่ย สนามรบ Vanguard เนี่ย เราจะได้ point แล้วก็ถ้าเกิดเรา win ใน Free for All เนี่ย จะได้ Occupation point based on the grid อ่ะก็คือได้ point ทั้งคู่ Please check อ่ะ6 please check in game ไม่มีอะไรละ โอเคครับสำหรับในนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอ Cat Font นะครับ ที่จะเป็นโหมดใหม่ Guild War นะครับ ซึ่งอันนี้เขาอัปเดตมาแล้วนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะ นี่เรามาดูกันนะครับ ก็อันนี้คือเนี่ยก็คือเป็นบทนี้เนาะ อุ๊ย อันนี้คือเป็น grid ที่เขาว่านะครับ ก็คือเป็น Guild War จะมี4กิลแล้วก็ต้องตีแย่ง grid กันนะ ตรงนี้นะครับ ไอ้25นี่คือ25ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ลงมา10ตัวแล้วต้องมาวัดกัน10ตัวตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็อีเวนต์ก็คือ1เดือนนะครับ Preparation state end in 2 day อ๋อ มันจะมีช่วง preparation ที่แบบเรามาวางตัวทิ้งไว้อะ3วันแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรางวัลนะครับ รางวัล เฮ้ย Grand Prize นี่คืออะไรอะ Grand Prize นี่คือได้แสงมืดด้วยนะครับ 5 เม็ดนะ แล้วก็ส้ม แจส้มอีก10หูแล้วเหรียญกิลแน่นๆเลย top 1ได้เหรียญกิล 1,400 top 2ได้ 1,300นะครับ ตรงนี้ อุ้ย ใช้ได้นะเนี่ย อันนี้ก็คือเป็น rank อ๋อ Grand Prize นี่คือน่าจะเป็นรางวัลที่ได้ครั้งเดียวนะครับ ก็คืออันเนี้ยพอเรามาแตะ rank เนี้ยเราได้ 5 เม็ดแสงมืด แล้วก็พอเรามาแตะตรงนี้เราได้อีก8เม็ดแสงมืดนะครับ ก็คือถ้ากิลคุณอันดับดีเนี่ยคุณได้เม็ดแสงมืดรัวๆนะถ้างั้น แล้วก็อันนี้ได้10เม็ดนะครับพอมาแตะ rank นี้ได้อีก10เม็ด พอมาแตะ rank นี้ได้อีก10เม็ดนะครับ แล้วพอมาแตะ rank สูงสุดคุณจะได้เป็นฉายา Cloud of Carnage บวกกับแสงมืดอีก10เม็ด ว้าว เดี๋ยวผมนับเม็ดแสงมืดนะครับ แสงมืดจะได้ทั้งหมด10เม็ดนะ20เม็ด30เม็ด38 38บวก5นะครับ43ได้แสงมืดทั้งหมด43เม็ดนะครับ ก็คือได้1ตัวนะ อุ้ยมันอีเวนต์นี้แจกเยอะอยู่แล้วครับเนี่ยแสงมืด43เม็ดนะครับ ยังไม่รวมแจส้มนะเนี่ย แจส้มอันนี้ได้10นะครับ ได้25ละ25แล้ว50 75โอ้100 100แจส้มกับอีก43เม็ดแสงมืดนะครับ ลูกแก้วแสงมืดได้43เม็ดแล้วก็แจส้มอีก100โห ค่อนข้างแจกเยอะอยู่นะครับ อันนี้กิจกรรมนี้ก็คือเป็น Guild War ที่แบบเราน่าจะได้ความสนุกเพิ่มขึ้นด้วยเนาะเราได้ PP เพิ่มขึ้นเราได้แบบซัดกับกิลอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ของรางวัลกลับไปที่เรียกว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ คืออ่ะงั้นกูง่ายๆเลยคุณถ้ากิลคุณแบบ ถ้ากิลคุณของจริงเนี่ย คุณก็เก็บรางวัลไปเรื่อยๆไต่ rank guild ตรงนี้ของคุณไปเรื่อยๆเนี่ย คุณก็จะได้แสงมืด1ตัวเลยนะครับ1ตัวกับอีก3โล แล้วก็แจส้มอีก100อันนะครับ บวกกับแต้มกิลอีกนะ คือแต้มกิลที่ได้เนี่ยมันได้เรื่อยๆครับเนี่ยถ้าคุณเป็น top 1อย่างเงี้ยก็ได้ 1,400 1,400 1,800 2,200 2,600 3,000 ก็คือมันช่วยคุณสะสมแต้มกิลด้วยก็รวมๆแล้วก็คุณอาจจะได้แบบรวมๆแล้วอีเวนต์เนี่ยถ้าคุณเล่นจนครบจนคุณมาถึง rank สูงสุดได้เนี่ย ก็น่าจะได้ประมาณแสงมืดสักตัวครึ่งหรือเกือบ2ตัวได้เลยนะครับ ก็ เป็นอีเวนท์ที่ ได้ของรางวัลเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวระบบเนี่ยมันจะต้องไปตียังไงต้องตั้งฐานยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของรางวัลเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ ของเซิร์ฟเราเนี่ยน่าจะใกล้แล้วครับสำหรับชาวเซิร์ฟ G ก็น่าจะใกล้อัพ patch แล้ว ก็รอดูกันนะว่ามันจะเป็นระบบที่สนุกมากแค่ไหนนะครับ จะมาปรับเปลี่ยนอะไรให้เราแบบมีอะไรทำมากขึ้นไหมเนาะก็ผมคิดว่ามันดูเป็นระบบที่ดูยิ่งใหญ่อยู่นะ ดูแบบว่า เราได้สู้กับกิลด์อื่นในเขตแบบสู้กันจริงๆนะครับ มันจะไม่ใช่แค่แบบ มาทำคอนเทนต์ตรงนู้นตีบอสตรงนั้นแล้วก็วัดอันดับกัน มันจะแบบไปตีกิลด์กันแล้วนะครับ ก็รอดูนะครับ ยังไงต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ